มาจ้ะพี่น้อง มากินอันนี้กับสาวพิม กินบักม่วงพี่น้องเอ้ยอยากกินส้ม เหงางอยเหงาอ่ะ อืม มันแซ่บๆหมูกัน อืม หมกม่วงผสม มะม่วงไม่ค่อยส้ม ผู้บ่าวมาหาผู้สาวอีกแล้วพี่น้อง ผู้ใดเห็นบ่ในคลิปที่ค่อยลงนะ หมาสามขานะพี่น้องเพิ่นมาหาผู้สาวอีกแล้วมั้ยเนี่ย เพิ่นมามักผู้สาวในซอยข่อยอืม อยู่ซอยข่อยมีหมาจรจัด อืม อืมส้มมะขามป้อม อืม มากินน้ำข่อยพี่น้องกินแซ่บๆเนาะ อืม แซ่บแท้ใช่ป่ะ เอาพี่น้อง พริกเกลือให้เป็นหน้ามันเลยล่ะ ฝนตกน้ำกำลังมา อยู่ หน้าข่อย น้ำห้วยกำลังล้นฝาย มื้ออื่นเดี๋ยวพาพี่น้องออกไปหน้าไปหาเก็บเอกปูเนาะ มื้อนี้บ่ไปพี่น้อง ฝนตก ช่วงนี้ขอนแก่นฝนตกดีดี อืมอืม ความจับพี่น้อง ม ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆนะ มีเสียงรถรบกวนพี่น้องขายของอยู่หน้าร้านนะพี่น้อง ขายของไปนำในช่วงว่างๆก็ถ่ายคลิปไปนำ นะพี่น้องเขาจะมาเว้าเรื่องคน เรื่องคนมายากนำคนเนาะเพิ่นยากนำหมู่ข้อยกับผัวข้อย ว่าให้ผัวข้อยเรียนจบมาเรียนจบปริญญามาพี่น้องไปเป็นแค่ส่ำเวรเปพี่น้องคนว่าให้ เคยเป็นหัวหน้าคนแล้วพี่น้องอืม มันบ่ม่วนเลยลาออก ก็บ่ได้คิดว่าสิไปเฮ็ดงานดอกทำอิฐผัวข้อยก็เลย สมัยนี้แม่นบ่พี่น้องผู้ใดเป็นคือเดียวบ่ขายของเดี๋ยวนี้มันอืดอืดหาเงินยากยาก อืมเศรษฐกิจตอนนี้ข้อยก็เลยให้ผัวข้อยไปเฮ็ดงาน พอได้เงินตื่มกันให้ลูก พอได้จ่ายค่าถงค่าเทอมค่ารถให้ลูกเนาะพี่น้อง ทุกคนก็มีภาระของไผของมัน บ่จำเป็นต้องมาเว้าให้ดอกว่า เรียนจบนั้นมาเรียนจบนี้มาแล้วมา มาเฮ็ดงานส่ำนี้ค่ะ เฮ็ดเวียกหยังก็ช่างพี่น้องไปงานน่ะ บ่ได้ไปฆ่าไปตีผู้ใดพี่น้องเอ้ย เป็นงานบริสุทธิ์ให้พี่น้องใจเรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้นล่ะความสุขไผมันเนาะพี่น้องอือ ผัวข้อยเพิ่งไปทำงานได้ สามสี่ เดือนพี่น้องเอ้ยคนเว้าพื้นเบิดบ้าน อืมแต่แม่นเป็นยากคัก อย่ายากกับหมู่ข้อยเถาะพี่น้องอืม คันสิยากนำปานนั้นเอาเงินมาแบ่งส่วนหมู่ข้อยใช้นำแหน่เป็นหยัง เราดิ้นเราหา เพื่อตัวเรา เพื่อตัวลูกเราอืม เราบ่ได้ไปคิดหยังหลาย งึดคนถามถามได้จั่งใดเว้าได้จั่งใดหั้นนะ ข้อยพยายามว่าสิบ่ใส่หัวเด้อพี่น้อง อืม เพิ่นมาถามข้อยอีนายนั่นถามแบบมั่นใจเลยเดะ ข้อยเลยตอบคืนไป เฮ็ดงานเวรเปรแล้วมันเป็นหยังข้อยถามคืนจั่งซี้ล่ะ อืม หมู่เจ้าเป็นหมู่เจ้าคิดกับข้อยว่าจั่งใดพี่น้องเพื่อนเพื่อนใน อั่น YouTube เนี่ย เว้าสู่ข้อยฟังอยู่พี่น้อง คนนี่เป็นหยังคือยากนำคนคักแท้ อืม ข้อยกับผัวข้อยน่ะ บ่ไปยากเรื่องคนพี่น้อง อืม เพราะว่าหยัง บ่อยากวนนำคน ขายของได้อยู่พี่น้อง ขายของคุยกับลูกค้าได้อยู่ คันเว้าม่วนม่วนข้อยมักพี่น้อง ถ้าเว้าบ่ม่วนข้อยก็บ่มัก อืม เพราะว่าข้อยเป็นคนอารมณ์ดี อืม ก็คือทางลาวเพิ่นเอิ้น เพิ่นเว้ากันก็เนาะ เว้านัวหัวม่วนหั้นนะพี่น้อง บ่ได้มีปัญหากับไผ ข้อยรู้ตัวข้อยดี นี่ล่ะ คน ยามเพิ่นเว้าให้ข้อย ว่าข้อยสวบคืนว่าข้อยเป็นตาซัง แต่กี้ข้อยมาเป็นไผอยู่นี่ข้อยบ่กล้าเว้าเดะ ซุมื้อนี้ เจ้าถามมาข้อยก็ตอบไปแหม อืม ครับ ๆ ขายของก็เนาะ มื้อใดมื้อบ่ ถ้าบ่มีฮอดรถบ่มีฮอดรางส่งคือเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ส่งแต่ฮอดลูกนี่ก็สิตายแล้วพี่น้อง คิดพ้อตัวเองยังน้อยพี่น้องเอ้ย อยาก อยากกินหยังก็บ่ได้กิน มาคิดพ้อเจ้าของบัดนี้ลูกอยากหยังข้อยพาไปกินหมด อืม ส่ำแรงที่เราหาได้น่ะพี่น้อง ลูกอยากก็เออ เอ้า ส่ำนี้หนึ่งซื้อให้ลูกกินโลดหั้นนะ อู้ แซ่บพี่น้อง มันลุกเข้ามาตัวเนี่ย อืม เดินมาเหรอ แม่ลืมจ่ายค่ารถ